หลายๆท้องที่ในขณะนี้ปัญหาน้ำไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนยังเป็นปัญหาที่ต้องรีบช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแม้กระทั่งสถานีตำรวจเองขณะนี้ได้รับผลกระทบตามไปด้วย ล่าสุดสถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิตได้รับความเสียหายกับปัญหาน้ำไหลทะลักเข้ามาในบริเวณที่ทำการแล้ว ทำให้ต้องรีบนำกระสอบทรายมาจัดเรียงป้องกันน้ำท่วมอย่างเร่งด่วนเช่นกัน ซึ่งตอนนี้ได้ใช้ปริมาณทรายถึงสามสิบตันในการป้องกันน้ำไหลทะลักเข้าโรงพักแห่งนี้ไปแล้ว
คือถ้าถามว่าสถานการณ์น้ำของปากคลองรังสิตทุกปีเป็นวิกฤตทุกปีนะครับ ปีนี้ จากการที่คาดการณ์เนี่ยขนาดระดับน้ำที่ยังไม่สูงสุดปีนี้มันก็เยอะแล้ว สูงสุดที่เคยขึ้นจากพื้น พื้นพื้นพื้นราบของของโรงพักเนี่ย เมื่อ สามสี่ วันที่แล้วเนี่ยมันขึ้นไปอยู่ที่ระดับ เก้าสิบสาม เซนติเมตร
ที่ผ่านมาสถานีตำรวจแห่งนี้ได้เผชิญกับปัญหาน้ำท่วมมาเป็นเวลากว่าหลายปีแล้วจนดูเหมือนเป็นกิจวัตรประจำทุกปีทำให้ตำรวจและครอบครัวต้องช่วยกันวางแนวกระสอบทรายทุกครั้งเมื่อมีปัญหาน้ำท่วมเกิดขึ้น
เราก็ใช้กระสอบทรายเสริมนะฮะที่เห็นตามตามแนวทั้งหมดเนี่ยคือแนวกระสอบทรายซึ่งบรรจุทรายถามว่าเห็นแนวกระสอบทรายทั้งหมดเนี่ยเรากั้นรอบด้าน ถ้าถามว่าใช้ทรายตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสาม คันรถ คันรถแล้วประมาณ สิบ คิว
ครับ
นะใช้เป็นประมาณทรายที่มากระดับที่เราเสริมขึ้นมาสูงประมาณเกือบ ยี่สิบ ชั้นเห็นซ้อนๆๆอย่างเงี้ยสูงประมาณเกือบ
ครับ
ยี่สิบ ชั้น
ครับขณะนี้ครับตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตได้ระดมกำลังครับมาช่วยกันนำกระสอบทรายมาปิดกั้นน้ำที่ไหลทะลักเข้าโรงพักครับนอกจากมีกระสอบทรายแล้วยังมีถึงเครื่องดูดน้ำเพื่อที่จะช่วยบรรเทาน้ำที่จะไหลทะลักเข้ามาภายในโรงพักอีกส่วนหนึ่งด้วยครับ ในขณะเดียวกันชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวตำรวจที่นี่มีความลำบากไม่แพ้ประชาชนทั่วไปนอกจากจะต้องคอยช่วยทำแนวกระสอบทรายวางเรียงป้องกันน้ำไหลทะลักแล้วตอนกลางคืนต้องผวากับปริมาณน้ำที่อาจเพิ่มสูงขึ้นอีกเรื่อยๆ ท่วมทุกปีไหมครับที่นี่
ทุกปีค่ะ แต่แต่ไม่เราก็กั้นทุกปีค่ะ
ทุกปีแต่ว่ามันไม่เยอะ
แล้วเราป้องกันยังไงมั่ง
บางบาง ก็กั้นแบบนี้อะค่ะ
ทุกปีเลยไหม
ทำทรายเงี้ยทุกปีค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องดูดเอาค่ะ เบื่อค่ะ <laughs> เบื่อก็จำยอม <chuckles> นอน
เบื่อแต่ต้องจำยอม ต้องทำค่ะไม่งั้นเข้าบ้านกันหมดหลังบ้าน
ตีหนึ่งกว่าทุกคืนเลยเนี่ย ตั้งแต่น้ำท่วมอะ
หลังบ้านก็กั้นนะน้องข้างหลังอะค่ะเพราะว่า
นะข้างหลังก็ท่วม
ถ้าพวกพี่ไม่กั้นข้างหลังห้องน้ำเข้าไม่ได้กันนะคะพอเต็มปุ๊บทุกคนจะต้องไปสู่ สู่เพื่อจะได้ใช้ใช้น้ำลูกๆก็ได้อาบน้ำไปโรงเรียนกันนะจ๊ะ
มัน มันเป็นงานประจำแล้ว ประจำปี
ข้างหลังกั้นนะ
<chuckles>
ผลกระทบนี้ไม่เพียงแต่ตำรวจจะได้รับความเดือดร้อนประชาชนเองก็ได้รับความยากลำบากมากขึ้นในการที่จะมาแจ้งความหรือร้องเรียนปัญหาของตนเองกับตำรวจ เพราะเส้นทางการเดินทางหรือบริเวณโดยรอบถูกน้ำไหลซึมเข้ามาเกือบทุกทางภายในสถานีแล้ว
คือถึงแม้เราจะดูแลป้องกันยังไงนะฮะก็ต้องยอมว่า ในในสถานการณ์ที่วิกฤตที่น้ำท่วมเนี่ยประชาชนก็ยังได้ความลำบากอยู่ดีเริ่มต้นจากการเดินทางจากบ้านมาก็ต้องประสบปัญหาในเส้นทางการจราจรที่มีน้ำท่วมขังบ้างหรือมาที่โรงพักเนี่ย น้ำก็ต้องมีการเจิ่งบ้างคือเราสกัดกั้นน้ำเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถสกัดกั้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวอีบางส่วนเนี่ยที่มันทะลุรั่วไหลมาซึ่งเราก็มีเครื่องสูบน้ำสองตัวคอยสูบแต่ประชาชนจะเดินเข้ามาเนี่ยก็ต้องลำบากแน่นอนนะต้องเฉอะแฉะมันต้องมีการท่วมขังบ้างนั้นลำบากครับต้องลำบากแน่นอนนะแต่ว่าเราก็จะ ทำทุกวิถีทางนะฮะที่จะ ลดบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ให้เหลือน้อยที่สุดให้อยู่ในสภาวะที่ใกล้เคียงกับปกติมากที่สุดนะครับที่ประชาชนใช้ชีวิตอยู่โดยเฉพาะการมาติดต่อราชการที่สถานีตำรวจ ต้องยึดหลักให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้
อีกปัญหาที่ตามมากับน้ำท่วมก็คือเมื่อบ้านเรือนประชาชนเกิดน้ำท่วมสูงจะนำรถมาจอดทิ้งไว้บนถนนซึ่งอาจเป็นที่ล่อตาให้คนร้ายก่อเหตุโจรกรรมทรัพย์สินภายในรถของท่านได้ดังนั้นประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมควรที่จะเก็บทรัพย์สินที่มีค่าไว้กระโปรงหลังรถ ซึ่งสามารถช่วยให้รถของท่านรอดพ้นการโดนทุบกระจกได้ในส่วนหนึ่งชาคิดสิทธิ์น้อยถ่ายภาพวรพันธุ์ สุขแก้วทีมข่าวระวังภัยรายงาน